คิดต่างอย่างสร้างสรรค์น็อตโพสต์รูปคู่เพชรสยบดราม่าเตือนสติตัวเองอย่าให้ความคิดทำลายน็อตโพสต์รูปคู่เพชรสยบดราม่าเตือนสติตัวเองอย่าให้ความคิดทำลายมิตรภาพกลายเป็นดราม่าร้อนฉ่าเลยค่ะสำหรับคู่ของน็อตวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์และเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเหมือนเดิมแม้ว่าจะมีความคิดทางการเมืองที่แตกต่างหลังจากที่โพสต์เฟซบุ๊กของน็อตเกี่ยวกับข้อมูลความปลอดภัยของวัคซีนที่ผลิตจากเชื้อตายถูกฝั่งเพชรเข้ามาแย้งพร้อมกับข้อมูลอีกด้านเกี่ยวกับวัคซีนที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แต่ถูกน็อตตอบกลับภาษาเพื่อนว่าเรื่องของมึงงานนี้จึงกลายเป็นดราม่าใหญ่โตทำเอาชาวบ้านชาวช่องขอเผือกและเป็นเดือดเป็นร้อนกันเป็นแถวบานปลายจนขึ้นแฮชแท็กแบนน็อตวรฤทธิ์ขึ้นมาในโซเชียลมีเดียเมื่อคืนนี้ทั้งคู่นั้นกอดคอกันไปออกรายการแฉเพื่อเคลียร์ดราม่ากันเรียบร้อยทางฝั่งของน็อตเองก็ได้แชะภาพคู่เพื่อนซีกว่า ยี่สิบ ปีลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นคมๆว่าอย่าให้ความคิดมาทำลายมิตรภาพคิดต่างอย่างสร้างสรรค์ร่วมมือการฝ่าฟันโควิดเป็นการยืนยันว่ามิตรภาพของทั้งคู่นั้นอย่างแน่นปึกเหมือนเดิม